ลุงเชาว์มาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
แกะรอยยุทธศาสตร์ ศุกร์ดิบ 6 กุมภา อ่านเกมขาดจากสมรภูมิเมืองหลวง สู่บทสรุปประเทศไทย ใครคือตัวจริงที่คุณต้องการ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญที่สุดของบ้านเมืองเรา กับผม ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้ลุงขออนุญาตไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะเวลานาทีนี้มีค่าดั่งทองคำ ปฏิทินการเมืองระบุชัด วันศุกร์ที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 คือวันปล่อยของครั้งสุดท้ายของทุกพรรคการเมือง ก่อนที่เราจะเข้าคูหากาบัตรในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถ้าเปรียบเป็นมวย นี่คือยกที่ 5 ช่วง 3 นาทีสุดท้าย ใครมีหมัดเด็ดต้องงัดออกมาน็อกคู่ต่อสู้ ใครแรงหมดก็อาจจะร่วงเอาง่ายๆ วันนี้ลุงเลยอยากชวนพี่น้องมาอ่านเกม วิเคราะห์เจาะลึกเบื้องหลังเวทีปราศรัยใหญ่ของสี่ค่ายยักษ์ใหญ่ ว่าเขาคิดอะไร และเขากำลังเล่นเกมอะไรกับความรู้สึกของพวกเรา พี่น้องครับ การเลือกสถานที่และธีมในการปราศรัยใหญ่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการส่งสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่แหลมคมที่สุด ลุงจะค่อยๆ แกะรอยให้ฟังทีละค่ายนะครับ ช้าๆ ชัดๆ ตามสไตล์ลุงเชาว์ 1. พรรคประชาชน เดิมพันด้วยจิตวิญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มที่ค่ายส้ม พรรคประชาชน ปักหลักที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง ลุงอยากให้มองลึกไปกว่าแค่ชื่อสนามครับ ดินแดงคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ และคนรากหญ้าในเมือง ยุทธศาสตร์ของเขาในโค้งสุดท้าย คือการปลุกเร้าอารมณ์ให้ถึงขีดสุด ธีม ประชาชนเปลี่ยนประเทศ ไม่ได้ขายนโยบาย แต่ขายความฝันและอุดมการณ์ เขาเลือกเวลา 4 โมงเย็น ซึ่งแดดยังร้อนเปรี้ยงเพื่อพิสูจน์ศรัทธาของมวลชน และไฮไลท์คือการลงไปเดินในสนามฟุตบอล นี่คือการบอกว่าฉันคือนักสู้ข้างถนน ไม่ใช่นักบริหารบนหอคอยงาช้าง จุดชี้ขาด เขาต้องการดึงคะแนนจาก New Voter และคนที่เบื่อหน่ายระบบเดิมแบบถอนรากถอนโคน แต่ความเสี่ยงคือ ความดุดันนี้จะทำให้กลุ่มคนกลางๆ ที่รักความสงบ กลัวจนหนีไปเลือกพรรคอื่นหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่ครับ ขยับมาที่สนามเทพหัสดินกับพรรคเพื่อไทย การใช้แฮชแท็ก OneRed และแคมเปญยศชนันทำได้ ลุงมองว่านี่คือเกม Two Prong Strategy หรือกลยุทธ์สองขาครับ ขาหนึ่งคือการเรียกศรัทธาจากคนเสื้อแดงดั้งเดิมให้กลับบ้าน อย่าตันใจไปให้ใคร อีกขาหนึ่งคือการขายยศชนันในภาพลักษณ์ผู้นำรุ่นใหม่ที่ทันสมัย เพื่อดึงคะแนนคนรุ่นกลางและรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ชอบความขัดแย้งแบบเก่า จุดชี้ขาด เพื่อไทยกำลังพยายามบอกว่าเราคือความเปลี่ยนแปลงที่กินได้ และเราบริหารเป็น ซึ่งต่างจากพรรคประชาชนที่ขายอุดมการณ์ล้วนๆ ศึกนี้เพื่อไทยไม่ได้รบกับใคร แต่รบกับความเชื่อมั่นของตัวเองในอดีตครับ ขยับมาที่ One Bangkok Forum ของพรรคประชาธิปัตย์ โอ้โห พี่น้องครับ สถานที่นี้บอกทุกอย่าง One Bangkok คือสัญลักษณ์ของทุนนิยมสมัยใหม่และความหรูหรา ปจป.ภายใต้การนำกลับมาของคุณอภิสิทธิ์กำลังเล่นเกมชิงพื้นที่ Conservative Liberal หรือกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่หัวสมัยใหม่ คนกลุ่มนี้มีเงินมีการศึกษาและกลัวความวุ่นวาย คำว่าทางรอดที่ปลอดภัย คือจิตวิทยาขั้นสูง เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะพาเศรษฐกิจโตระเบิดระเบ้อ แต่เขาบอกว่าถ้าเลือกผม คุณจะไม่เจ็บตัว บ้านเมืองจะไม่ลุกเป็นไฟ จุดชี้ขาด ลุงมองว่านี่คือการดึงคะแนนเสียงจากกลุ่มพลังเงียบในกรุงเทพที่เคยหนีไปเลือกพรรคอื่น ให้กลับมาตายรังที่บ้านหลังสีฟ้า โดยใช้ความเก๋าเกมและความน่าเชื่อถือส่วนตัวของคุณอภิสิทธิ์เป็นเดิมพันครับ สุดท้ายค่ายสีน้ำเงินที่ศูนย์สิริกิติ์ลุงชอบการวางเกมของเขานะครับ มันฉีกตำราการเมืองเดิมๆ เขาเปลี่ยนเวทีปราศรัยให้เป็นเวทีสัมมนา CEO การขนทัพดรเอกนิษฐ์คุณศุภจี และคุณสิหศักดิ์ขึ้นเวทีคู่คุณอนุทิน มันคือการประกาศว่า ภูมิใจไทยไม่ใช่พรรคภูธรอีกต่อไป เขาอ่านเกมขาดว่าคนไทยตอนนี้หิวและจน คนเบื่อเรื่องตีกัน คนอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีข้าวกินไหม ยุทธศาสตร์มืออาชีพพลิกโฉมเศรษฐกิจ คือการบอกว่าเลือกเราสิ เราจะบริหารประเทศเหมือนบริหารบริษัทที่มีกำไร ไม่สนดราม่าการเมือง จุดชี้ขาด เขาเจาะกลุ่มคนทำมาหากิน พ่อค้าแม่ขายและ SME โดยตรง ถ้าพี่น้องมองว่าประเทศคือธุรกิจที่ต้องการผู้จัดการเก่งๆ ภูมิใจไทยกำลังเสนอตัวเป็นผู้จัดการคนนั้นครับ พี่น้องครับ ฟังลุงวิเคราะห์มาถึงตรงนี้ ลุงนึกถึงสมัยที่ลุงทำงานอยู่ญี่ปุ่นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจฟองสบู่แตก ตอนนั้นคนญี่ปุ่นไม่ได้เลือกคนที่พูดเก่งที่สุด แต่เขาเลือกคนที่ให้ความมั่นใจกับเขาได้มากที่สุดว่า พรุ่งนี้จะมีงานทำ การเมืองไทยรอบนี้ก็คล้ายกันครับ มันไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แต่มันคือการเลือกอนาคตของลูกหลานเรา พรรคประชาชนเสนอบ้านหลังใหม่ที่โครงสร้างใหม่หมด พรรคเพื่อไทยเสนอการต่อเติมบ้านเดิมให้แข็งแรงและทันสมัย พรรคประชาธิปัตย์เสนอรั้วบ้านที่แข็งแกร่งเพื่อความปลอดภัย พรรคภูมิใจไทยเสนอเงินในกระเป๋าเพื่อให้คนในบ้านอยู่ดีกินดี ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกครับ อยู่ที่ว่าณวินาทีนี้โจทย์ชีวิตของท่านคืออะไร 6 เลิกงานฟังเขาพูดพิสูจน์ถ้อย เล่ลิ้นร้อยถักทอก่อความฝัน เวทีใหญ่ไฟส่องจ้องประจัน ต่างประชันสัญญามั่นหว่านหลอมเรา อย่าเพียงดูแค่ภาพสร้างความเชื่อ อย่าหลงเหยื่อวาทกรรมนำขลาดเขลว มองอดีตเทียบปัจจุบันทันเกมเขา 8 กุมภากาด้วยเรากำหนดเอง พี่น้องครับ อำนาจประชาธิปไตยไม่ได้จบแค่หย่อนบัตร แต่มันเริ่มต้นที่สติของเราทุกคนในวันนี้ครับ ขอให้ท่านใช้เวลาวันที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ ฟังให้รอบด้าน วิเคราะห์ให้ทะลุปรุโปร่ง เหมือนที่ลุงพยายามฉายภาพให้เห็น ไม่ว่าท่านจะกาเบอร์ไหน ขอให้เป็นการกาเพื่อประเทศไทยที่เรารักครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากการวิเคราะห์วันนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้ท่านได้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนฟ้องน้องพี่ได้ฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย